เช้านี้จะขึ้น BTS เพื่อไปวิ่งนะคะ ที่สวนจตุจักรค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ BTS จตุจักรก็จะถึงเลย ไม่ต้องเดินเข้าไปไกลค่ะ มาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว มาถึงแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้มิ้นตื่นประมาณตี 4 นะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มวิ่งกัน พอได้มาวิ่งที่นี่รู้สึกว่ามันสะดวกดีนะคะ ระยะทางไม่ได้ไกลมาก แล้วก็ทางวิ่งก็โอเคมากค่ะ ธรรมชาติที่นี่ร่มรื่นนะคะ มาถึงก็ยืดเส้นยืดสายกันก่อนค่ะ พอได้มาวิ่งบ้างก็รู้สึกติดใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันได้ไปช้าๆนะคะ แล้วก็ได้เห็นผู้คนค่ะ ช่วงเช้าเนี่ยมินรู้สึกว่ายิ่งตื่นเช้ายิ่งเห็นการใช้ชีวิต ยิ่งเห็นอะไรมากขึ้นนะคะ เพราะว่าจะมีคนที่ตื่นเช้าๆแล้วออกมาทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย รู้สึกมันก็ค่อนข้างเป็นช่วงเวลาที่ได้แบบทำอะไรช้าๆ ได้หยุดอยู่ช้าๆ แล้วตอนเช้าเนี่ยก็เป็นอากาศดีๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ที่สวนสาธารณะจตุจักรนะคะ เขาปลูกต้นไม้ได้ดีมากเลยค่ะ ทั้งต้นไม้ใหญ่นะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกใหม่ๆเนี่ยคือร่มรื่นมาก ที่นั่งอะไรก็เยอะนะคะ ตอนเย็นๆเนี่ยมินเคยมาแล้วคนมานั่งพักผ่อนกันเยอะมากเลยค่ะ แล้วเขาจะมีเลคที่เป็นบึงน้ำนะคะ มีน้องกระรอกนะคะ ตัวนี้น่ารักมาก หางพวงสีแดง เหมือนน้องจะไม่เห็นมิน แล้วมินก็ยืนแบบถ่ายน้องอยู่นิ่งๆ พอเห็นมินแล้วตกใจวิ่งกลับไปเลย แต่ว่ากระรอกที่นี่ก็น่ารักมาก ชอบความที่มันคอนทราสต์ระหว่างต้นไม้นะคะ กับวิวเมืองนะคะ เพราะว่าอยู่ติดกับ BTS แล้วอยู่ใจกลางแบบจตุจักรเลยอะค่ะ เวลาแสงลอดออกมานี่มันสวยมากๆนะคะ พระอาทิตย์กับต้นไม้เนี่ย การได้ออกมาวิ่งคนเดียวก็ทำให้เราได้ปลดปล่อยได้คิดอะไรไปเรื่อยๆนะคะ บางทีเนี่ยเครียดๆอะไรมาก็มาวิ่งเอาแรงออกนะคะ วันนี้ก็วิ่งไปทั้งหมด 10 โลนะคะ ก็ใช้กันแดด Sunny Day มาไม่ต้องกลัวเยิ้มนะคะ ทามาตั้งแต่ก่อนออกบ้านเลย ทาได้ทั้งหน้าและตัวนะคะ ก็วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็จนกลับมาค่ะ กลับมาที่ BTS นะคะ ต้นไม้ต้นนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ ใหญ่มาก รู้สึกว่าอยากหยุดมองค่ะ หยุดมองวิวที่อยู่ตรงหน้า รู้สึกว่ามันทำให้อารมณ์ดีขึ้นจริงๆนะคะ ความเขียวขจีเนี่ยที่มิ้นบอกว่า contrast ระหว่างเมืองและก็ธรรมชาตินะคะ ตรงเนี้ยมิ้นรู้สึกว่าเออมันเป็นมุมดีๆ นี่นะคะ เขาก็ปลูกต้นไม้ต้นทานตะวันนะคะ เนี่ยวิ่งไปถ่ายไปค่ะ วันนี้ชิลๆมาคนเดียว ก็ปกติมิ้นจะปั่นเยอะนะคะ พอได้มาวิ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าเวลาไปขึ้นเขาอ่ะ การวิ่งอ่ะมันช่วยได้มากกับกล้ามเนื้อส่วนที่วิ่งที่ขึ้นเขานะคะ ถึงช่วงนี้จะไม่ได้ไปปั่นซ้อมขึ้นเขา แต่การมาวิ่งก็ช่วยได้ค่ะ เดินไปฟังเพลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็มายืดขาค่ะ ต้อง stretching นะคะ หลังจากที่เราใช้กล้ามเนื้อหนักๆเนี่ย มันจะได้ไม่ตึงมากนะคะ กลับไปถ้าไม่ยืดเนี่ย โอ้โห ตึงไปหลายวันเลยค่ะ การยืดนี่ช่วยได้มากเลยนะคะ ใครที่มีการปวดหลังปวดขาเนี่ยต้องยืดเยอะๆนะคะ โยคะก็ช่วยได้ค่ะ แต่ว่า stretching คือดีที่สุดค่ะ มินเนี่ยตื่นนอนมามินก็จะทำการยืดก่อนเลยนะคะ ก่อนนอนด้วยถึงจะไม่ได้นานเท่าไหร่ แต่ก็ขอให้ได้ยืดนะคะ ไม่งั้นมันจะรู้สึกแบบตึงอะค่ะ จะ10 โลแล้วค่ะ ก็เดินไปเดินมาเดินเล่นไปวิ่งไปนะคะ วันนี้ก็ใส่รองเท้าโฮก้ามาค่ะ ได้เวลานั่ง BTS นะคะ BTS กลับบ้านกันค่ะ ก็วิ่งเสร็จก็ใจสายคนใน BTS ก็ไม่ได้แน่นมากนะคะ แป๊บเดียวค่ะ ก็ถึงบ้านนะคะ จบทริปวันนี้